สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
การเกิดใหม่ของราชาปีศาจแห่งอเวจี ตอนที่ 28 หาตอนที่ 29 นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจ เปิดฮาเร็มแปลมั่วนั่นเองนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย Let's go ตอนที่ 28 พวกเขาเป็นหนึ่งในซานเจีย กลุ่มที่มีพลังการต่อสู้สูงที่สุดกลุ่มหนึ่งในพจน์พันธมิตร แล้วก็ยังมีอูโจด้วยเจ้าค่ะ พลังความสามารถสูงกว่าระดับดี ข้าชอบพลังชีวิตของเจ้าพวกที่แข็งแกร่งแข็งแกร่งแบบนี้มากเลย ข้าจะได้กินมื้ออร่อยสักหนึ่งมื้อ นายท่าน ท่านพาคุณหนูป่าอี้หนีไปเถอะค่ะ คนพวกนี้ให้ข้าจัดการเอง เฮ้อ ยุ่งยากจริงๆเลย นี่ อยู่ตรงนี้ก็หลบดีๆล่ะ ระวังด้วย สู้ๆนะ ฉันเชื่อว่านายชนะแน่นอน นายท่าน ข้าจะให้ท่านนั้นลงมือด้วยตัวเองได้ยังไงกันล่ะคะ คนพวกนี้ให้ข้าจัดการเถอะ เจ้าไม่ต้องลงมือ ท่านยังเป็นราชาปีศาจที่พร้อมสู้สุดชีวิตเหมือนดังตอนนั้นเลยเจ้าค่ะ เส้นนั้นข้า เฮ้ย ถ้าเจ้าอยากจะสู้กับนายท่านละก็ ผ่านด่านข้าไปให้ได้สักก่อนเถอะ นางเด็กนี่สร้างวอแวเสียจริง เอาละถ้างั้นก็เข้ามาสิ มาพร้อมกันเลยไหม เงียบปากไปสักแก เออแตกหนึ่ง เฮ้ย นายเป็นไงบ้าง โถเว้ย วิญญาณสิงโตนี่มาจากไหนกัน ทำไมแค่เสียงคำรามถึงได้รุนแรงขนาดนี้ เออแตกสองสวยพี่สวย อย่าได้ใจไปหน่อยเลยแก เอออุบ้า มีอีกไหมไอ้งามไส้ เฮ้อ อ่อนหัดสมัดเลย แหมสมแล้วที่เป็นซุนเอ๋อแห่งกุยเหมินสู้เก่งใช้ได้เลยนี่ พจน์พันธมิตรของพวกแก ต่อหน้าก็บอกว่าหยุดการปะทะแต่ลับหลังก็มาลอบโจมตีแถมยังทุ่มสุดตัวซะด้วย พวกแกมีแผนอะไรอยู่กันแน่ ถ้าไม่พูดแล้วก็งั้นข้าคงต้องใช้กำลังแทนสินะ ตายแล้วเหรอ ไม่ใช่ว่าแกล้งตายแล้วรอให้เพื่อนซุปนะ เจ้าวิญญาณสองตัวนั่นไม่อยู่แค่สันถ่วงเวลาแกได้ก็พอแล้วเพราะเป้าหมายของพวกเราคือเย่เฟิงต่างหากล่ะ ไอ้ห้าตัวนั้นนานขนาดนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าคงต้องให้สันออกแรงอีกแล้วสินะ เตรียมตัวบอกลานายท่านของแกซะเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่าพจน์พันธมิตรจะกำจัดมันให้สิ้นซากเจ้านั่นน่ะหนีไม่พ้นหรอกนายท่านคะ ตงซุนเอ๋อคำสั่งของข้าเจ้าห้ามเข้ามา ไม่เจ้าค่ะท่านราชาปีศาจนั้นเป็นผู้มอบความหวังและอนาคตให้กับดาวปีศาจข้าต้องปกป้องท่านให้ถึงที่สุด หากไม่มีท่านข้าในตอนนี้ก็เป็นแค่ความว่างเปล่า นายท่านรีบหนีไปเจ้าค่ะ สีไอ้สวะพวกนี้คงศึกษาวิชาหน้ากากลั่วปิงมาแล้วสินะ ย่าถอยไปซะ กระสอบทรายของเจ้าเกือบจะระเบิดใส่ข้าแล้วนะ นายท่าน ท่านไม่เป็นไรใช่ไหมเจ้าคะ เจ้าก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าข้าแข็งแกร่งนะ นายท่านอันตรายเจ้าค่ะ ซุนเอ๋อ ท่านราชาปีศาจลูกเล่นประหลาดประหลาดทั้งหลายของพวกแกน่ะไปลงนรกกันให้หมดซะ ตอนที่29อยากตายหรือไง ฮ่าฮ่าเย่เฟิง ตายซะเถอะแก ไปเสียใจที่กล้ามาแหยมกับพจน์พันธมิตรเอาชาติหน้าก็แล้วกันนะ วิสามานกระบี่โลหิต หลีกไปนะ เฮ้อ ทำเป็นเก่ง ได้แค่นี้เองเหรอ ตายซะ เจ้าน่ะหนีไม่พ้นแล้ว แกจะได้เจอกับความโหดร้ายทารุณอย่างที่สุด แกจะได้เสียใจที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ช่วยด้วย เด็กน้อยเอ๋ย เฮ้อ สั่งเถอะ เย่เฟิง ซุนเอ๋อไม่เป็นอะไรใช่ไหม ตอนนี้อาการของนางไม่ค่อยดีนัก ฉันต้องหาทางถึงจะช่วยนางได้ แล้วผู้หญิงคนนั้นล่ะ จะทำยังไง ร่างกายหรือแม้กระทั่งวิญญาณของนางจะละลายไปจนหมด สุดท้ายก็จะรวมกันกลายเป็นธาตุโลหิต กล้ามาทำร้ายคนใกล้ตัวของฉันก็ต้องชดใช้แบบนี้แหละ คนคนนี้โผล่มาจากนรกจริงๆด้วยแฮะ ดีนะที่ฉันไม่ไปหาเรื่องเขา ฉันทำให้จิตวิญญาณของนางนั้นมั่นคงแล้ว ตอนนี้แค่ต้องรีบรักษาบาดแผล พลังจากการระเบิดของอาซูล่าได้แทรกซึมเข้าไปในร่างกายของนางแล้ว จะรักษาก็ลำบาก เธอไปนั่งรอตรงนู้นสักพักนะ ฉันจะช่วยนาง ช่วยคนมีอะไรที่ดูไม่ได้ด้วยเหรอ มีแค่ต้องเพิ่มพลังชีวิตเข้าไปในร่างกายเท่านั้น ข้าทำเพื่อช่วยเจ้านะ อย่าโทษข้าล่ะ เจ้าลูกบอลนี่ดูไม่เหมือนเดิมแฮะ ไหน ขอดูใกล้ๆหน่อยสิ วาย อะไรเนี่ย จู่ๆก็โผล่มาแต่ไหน เจ้าเห็นคุณหนูซุนเอ๋อหรือไม่ อะไรแล้ว เธอก็อยู่ในรถนู้น เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนน่ะ เย่เฟิง นี่เจ้าบ้า มัวทำอะไรอยู่เนี่ย หน้าสิวหน้าขวานขนาดนี้ นายมัวทำอะไรอยู่เนี่ย อย่ามาเสียมารยาท พวกเจ้าคือภูตผีเมทิน่างั้นเหรอ สองคนนี้เป็นนักรบมากฝีมือในตำนานของกุยเมิ่งงั้นเหรอ ไม่คิดเลยว่าธาตุโลหิตจะห้ามพวกเขาได้ ทั้งสองคนเป็นผีหุ่นกระบอกงั้นเหรอ เหมือนคนเป็นๆมากเลย นายท่าน ถ้าท่านไม่รังเกียจ ช่วยสอนข้า ไม่ต้อง ที่จริงข้านั้นตั้งใจจะให้ธาตุโลหิตนี้กับเจ้าอยู่แล้ว เย่เฟิง ธาตุโลหิตแข็งแกร่งขนาดนี้ ทำไมมอบให้คนอื่นล่ะ เพราะว่าฉันกำลังจะได้ธาตุโลหิตเพิ่มอีกเยอะเลยนะสิ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเกิดใหม่ของราชาปีศาจแห่งอเวจี ตอนที่ 28 หาตอนที่ 19 นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะ ก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับ กับเพจเปิดฮาเร็มแปลมั่วนั่นเองนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ